ผลงานเมื่อคืนนี้ครับพี่น้อง
แค่กูสอมปุ๊บผู้ใดบายคนที่
ครับ โอ้ยใหญ่เลยครับพี่น้อง
บอกเลยว่า
ครับ ตุ่นใหญ่ครับ เมื่อคืน
ผู้ใดคิวกูต่อไป
สี่เต็มพี่น้อง
กูจะมีควัน
เงียใส่เดือนครับพี่น้อง โอ้สัตว์งามโอ้ นี่ครับผลงานเมื่อคืน เหยื่อไส้เดือนครับพี่น้อง โอเคครับผมหมานอยู่ครับหมานอยู่ ปิดไว้ก่อน
หลังสองแล้วเนี่ย
แคบสองครับผม
แอบสองกับที่หลังที่สองพอดี
โอ้ใจเลยพี่น้องเลย
เทียบกับแขนมันตัว
เอาแขนพามาดู ว้ายไงก็แขนพาบี
อืม
<laughs> มาหน่อยพี่น้อง มาเริ่มเลยพี่น้อง โอเคครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีท่านผู้ชมน้ำนะครับเนาะ เจอกับผมคือเก่าครับบรรจง Family ครับ เจอกันตอนหกโมงเช้าครับหกโมงน้อยๆ เดี๋ยววันนี้สิมาครับมาลุ้นเบ็ดคือเก่าแล้วครับเบ็ดใส่หมายเก่าครับพี่น้อง ใส่หมายเก่าใส่หมองเก่าพร้อมแต่ว่า ผมเปลี่ยนเฮียครับผมเอาเฮียใส่เดือนมา เมื่อคืนนี้ได้สองแต้มครับพี่น้อง ได้สองแต้ม เดี๋ยวมาลุ้นยามเช้ากันครับว่ามันจะถึกบ่ แต่ว่ามันก็เบิ่งเงียบๆอยู่ครับพอบ่ค่อยกินดีคือจังเงียบปลาเข็งเนาะครับเนาะเดี๋ยวกันลุ้นมั้งครับว่ามันจะถึกหรือบ่ถึกเราไปลุ้นนำกันครับ
ไปเบื้องหลังแรกดูพี่น้อง เปียกไว้หน่อยนี่ แล้วก็ตีอันที่ผมใส่เมื่อวานนะครับน้องมันใส่ทั้งคู่ครับพี่น้องเงาไปทั้งหมด เดี๋ยววันนี้ใส่ ใส่สลับกันครับฝากข้อง นี่ไง
เอา
นี่ไง
เอาเห็นแต่หางตัวน่ะ
เห็นบ่ล่ะพวกเห็นบ่ว้ายปลาคอนะครับผม เอา เอา นี่ไงครับผม ครั้งแรกอ่ะ ปลาคอครับผมว้ายคุณอ่ะเดี๋ยวไปลูกเดี๋ยวไปคุณ โอ้ ตั้งอ่ะสั้นพี่น้อง โอ้ตัวงามพี่น้อง นี่ครับ ไซส์สวยๆครับพี่น้อง
กดบ้าง
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนพี่น้อง แต้มแรกครับผม
ครับ ปลดเสร็จแล้วครับว่างหันครับ ไปหลุ่นรังที่สองกันเลยครับ
โอ้แต้มแรกเราพี่น้อง โอ้มันก็ไปอยากเบิดล่ะ หมดน้ำนะครับ
ไปเบื้องหลังต่อไปกันครับ
วันนี้ผมใส่วางพูนเนาะครับเนาะ ใส่วางพูนพี่น้อง เดี๋ยววันนี้ฟังใส่มาทางนี้ครับ พี่น้องเมื่อหลังนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ถึงว่าเนาะเราประเทศ
พูดนะครับ มุดปีดปีดอยู่พุ่นนะพี่น้อง
เอาเสียอีกแล้ว มีเอ็ดเป็ดอยู่
ครับถือไว้ลูก ถืออยู่ครับ โอ้
หยัง
โอ
โอ้ย้ โอ้ย เอาขึ้นมาดีๆเด้อ โอ้ดินใส่น้ำไหม
มันแปลนเลยพี่น้องมันแปลนเลยครับผม
ไม่คิดว่ามันจะถือบาดคล้องนี่
อุ๊บ ขึ้นไปลูกขึ้นไปขึ้นไปลูก
เดี๋ยวไปเบื้องข้างเทิงกันครับอย่ามันหลุดครับ เห็นไหม
โอ้ พูดอะพี่น้อง
โอ้ หลังสองแล้วเนี่ย
แต้มสองครับผม
แต้มสองกับที่หลังที่สองพอดี
โอ้ใจเลยพี่น้องเลย
เทียบกับแขนมันตัว
เอาแขนพามาดู ว้ายไงก็แขนพาบี
อืม
<laughs> มาหน่อยพี่น้อง มาเริ่มเลยพี่น้อง โอเคครับผมแต้มที่สอง ขออนุญาตเก็บครับผม สุดยอดครับพี่น้อง เออ หลังนี้คือจมใช่แล้วโอ้ย ถือป่ะ โอ้ยบ่ถือหรอกพี่น้อง โอ้ยของใหม่พี่น้อง ของใหม่รุดซ้ำพูดอ่ะ เบิ่งครับ โอ้ย อันว่าของใหม่คือที่อยู่อยู่หรอกพี่น้อง กินแล้วมาของใหม่รุดซ้ำเห็นป่ะครับ ขออนุญาตปลดจากข้าวกันพี่น้อง หลังนี้โดนครับผมปลาคอ ยามมาจน หลายหลังเลยเด้อพี่น้องเกือบยี่สิบหลังละ ข้างหลังนี้ครับลูกไส้ใส่ไว้ โล่งๆเลยพี่น้อง เห็นไหมครับ ปลาคอครับผมโอ้ กินอยู่นะ โอ้ยอย่าหลุดเด้อคือกินมินแท้
นี่ครับโล่งๆอยู่ ฮึบ โอ้ลูกซ้ายหมานเว้ย ซ้ายใส่ไว้ได้ครับหลังนี่ แจ๋วครับผม เตรียมเรียกย้ำเสา <laughs> โอเคโอ้ใส่งามอยู่พี่น้อง ใส่ตลาดเลยครับเนี่ยใส่ตลาด เต็มไม้เต็มมือดีครับ สุดยอดครับผม เฮียกะที่บ่คือบ่คือเฮียหมู่บ้านนะครับเนาะหมู่บ้านนี่ใส่เฮียปลาเข็งโอ้กินดีครับพี่น้อง นี่ผมเอา ใส่เดือนมาลงครับ บ่ค่อยกินครับเมื่อคืนได้สองแต้มอันนี้ถึงแล้วแต้มหนึ่งครับน้ำเสาแต่ว่าปลาตัวงามครับมีแต่ตัวงาม ขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องเด้อ โอเคครับผม ดังนี้ก็โดนพี่น้อง ช่อนครับผม เป็นฟังกันพี่น้อง ฟังหกครับ โอ้ย โอเค ข้อหน่อยครับผมโอ้ตาตัวงามดีพี่น้อง แต้มสองครับย้ำเสา โอเคครับผม เก็บก่อนพี่น้อง โอเคครับผม ยำ เสร็จแล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง ได้สองแต้มครับพี่น้องยำเสา เมื่อคืนนี้ก็ได้สองแต้มเนาะครับเนาะ เฮียใส่เดือนกะ อาจจะบ่ถึงย้ำปานใดเนาะพี่น้องเนาะเฮียใส่เดือน อาจจะบ่ค่อยกินดีปานใด เพราะอากาศเย็นๆมันบ่ค่อยกินเฮียใส่เดือนอยู่แล้วครับมันกินเฮียดินครับ ก็ถือว่าได้ได้ตำน้ำพริกอยู่แล้วพี่น้องตำป่นตำหยังอยู่ครับได้สองแต้มย้ำเสา เมื่อคืนนี้ก็ได้สองแต้มครับพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่เมื่อคืนนี้ ครับนี่ก็พ่อมงามอยู่แล้วครับพี่น้อง นี่ ปลาตัวงามอยู่ครับ <laughs> สองแต้มครับพี่น้องย้ำเสา โอเคเบ็ดกับหลายหลังอยู่พี่น้อง ห้าสิบหลังครับ ขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับการติดตามรับชมนะครับเนาะมื้อนี้อาจจะบ่มันคือจังคลิปที่แล้วนะครับเนาะ แต่ว่าเป็นหยังครับเดี๋ยวแก้มือกันไหมครับเดี๋ยวที่หาเฮียหยังมาใส่กันเดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปหน้านะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับผม อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับผม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ